ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกมึนๆหัวเนี่ยต้องทานอะไรดีนะครับ อย่างแรกต้องไปตรวจสุขภาพก่อน ถ้าตรวจสุขภาพแล้วไม่มีโรคใดๆนะครับ ข้อที่หนึ่งที่ผมแนะนำเลยแล้วผมทำเป็นประจำคือ ตื่นเช้ามาดื่มน้ำถึงถึงสองแก้ว การดื่มน้ำจะช่วยเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดไปที่สมองครับทำให้อาการมึนหัวเนี่ยลดลง ข้อที่สองคือการเดินออกกำลังกายเบาๆ หรืออาจจะวิ่งจ็อกกิ้งเล็กน้อย เพื่อเพิ่มระบบการไหลเวียนมากขึ้น ก็จะทำให้อาการมึนหัวดีขึ้นตามลำดับ ข้อที่สาม ถ้าถามว่าต้องทานอะไร ผมก็จะแนะนำว่าทานอาหารเสริมที่ช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท เช่น โอเมก้าสาม วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หก วิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ใบแปะก๊วย โดยที่แนะนำให้รับประทานจากสารสกัดจากธรรมชาติดีกว่ารับประทานจากสารเคมีเนาะ เพราะร่างกายเนี่ยต้องได้รับสารจากธรรมชาติน่าจะดีกว่าสารเคมีแน่นอนนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะทานเป็นนูวิท ผมสกัดออกมาเป็นอยู่ในรูปผงทำให้สามารถดูดซึมได้ง่ายขึ้นนะครับ ใครสนใจนูวิทสามารถพิมพ์นอนหนูศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วบอกแอดมินว่าผมให้สิทธิพิเศษในการส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร เฉพาะคนที่พิมพ์นอนหนูศูนย์หนึ่งจากคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนใครก็ตามไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้ กด See First ไว้นะครับ แล้วเจอกันกับความรู้จากผมคลิปหน้า สวัสดีครับ